<laughs> สี่สิบเจ็ดล้าน ไปกลืนกินมันซะอูเบอร์ โย สวนกลับกันเลยดีไหม
ก็สวัสดีท่านผู้ชมของเพื่อนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมพีทกันอีกครั้งนะครับผม แล้ววันนี้เรามาทำคลิป จะเกิดอะไรขึ้นถ้า DON LORENZO มีพากย์ไทยวงเล็บเกมอาร์สแลดนะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะ เพราะว่าผมเนี่ยกำลังซุ่มทำคลิปนึงอยู่ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปคั่นเวลานะครับ เป็นคลิปเอาไว้แบบเออผมผมเอามาลงคั่นเอาไว้ก่อน ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นอะไรท้ายคลิปนี้จะมี teaser ของคลิปหน้าให้นะครับผม ไปรอลุ้นกันได้เลย แล้วสำหรับใครที่พร้อมกันแล้ว ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม Let's go
ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วอ่ะ <laughs> เอาเงินมา <laughs> โยมิคาเอล <laughs> โยมิคาเอล <laughs> โยมิคาเอล อืมอร่อย อืม งั้นฉันขอเรียกแกว่าไอ้ไร้ค่าก็แล้วกัน <laughs> ก็ไม่ใช่ว่าค่าของแกมันสูงสนิทดอกหรอวะอืม ยาฮู <laughs> อืม ยาฮูอืม <laughs> ได้เวลามัมมัม <laughs> สี่สิบเจ็ดล้าน ไปกลืนกินมันซะอูเบอร์ โย สวนกลับกันเลยดีไหม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปจะเกิดอะไรขึ้นถ้า DON LORENZO มีพากย์ไทยขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมใครชอบก็กดไลค์ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ ผมPEACHCLIPSEขอลาไปก่อนบ๊ายบาย